นมัสเตครับ ผมครูปอนโยคะนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะครับ เนื่องจากติดงานหลักของผมนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มีเวลาว่าง ก็เลยกลับมาพูดคุยกับเฮียคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
วันนี้เฮียจะมานำเสนออะไรให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันอีกครับ
ก็เหรียญที่ระลึกเหมือนเดิม เพราะว่า
ก็ยังคือต่อยอดอยู่เนาะ
ก็มันมันมันเป็นเบื้องต้น
ครับผม ครับ
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ครับผม
ยังเป็นเหรียญที่ระลึกอยู่ เพราะเหรียญที่ระลึกเหรียญที่เอามาให้ดูเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นวิทยาการในการสร้างอีกอีกแบบหนึ่ง
ครับ อื
ที่เป็นทั้งหล่อและปั๊ม
ม ครับ
ในเหรียญเดียวกัน
ครับ
อีกอันก็จะเป็นการกระไหล่ทองแบบโบราณ
อากะไหล่ทอง ยุคนั้นมีทำกะไหล่ทองแล้วเหรอเฮีย
มีครับมีมีแล้วมีมาตั้งแต่ยุคโอ้โหแต่ว่าสุโขทัยก็ได้
อืม
แต่เรามาสโคปแค่รัตนโกสินทร์รัชกาลที่ห้า
<laughs> ครับ อืม ครับผม เราจะเริ่มจากเหรียญไหนดีก่อนเฮีย
ก็เอาเหรียญเอ่อเอาเหรียญส่งสนามก่อนแล้วกัน
เหรียญอะไรนะครับเฮีย
เหรียญเดี๋ยวในพระราชพิธีส่งสนาม
อ่า เป็นเหรียญไหนครับ
เหรียญกลางเหรียญกลาง
เหรียญกลางเหรียญนี้ใช่ไหมฮะเฮีย
กลางอันนั้นแหละ
ครับ คืออะไรครับเฮีย
เอ่อเป็นเหรียญพระราชพิธีลงส่งสนาน
ลงสงสนาน
ของ อ่าเป็นอ่าของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร อันนี้สร้างตอนพศสองสี่สองเก้าก็เพื่อสถาปนาพระราชโอรสของพระมหากษัตริย์
ครับ
ที่ที่ทรงมีพระทิยศที่สูงขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นพระราชาก็จะเชิญพระราชกุมารเนี่ยลงส่งสนามในแพที่ลอยน้ำ
ครับ
ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแค่นั้นเองนี่คือนี่คือื
อ ม
จุดประสงค์
ครับ
แล้วเหรียญเนี้ยก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเอ่อรอห้าท่านทรงแก้ไขกฎมณเฑียรบาลในการสถาปนารัชทายาทด้วย
อื
เพื่อที่ความเพื่อที่จะเป็นแบบเอ่อต่างชาติไม่เข้าใจอ่ะ
ม ครับ
ว่าทำไมประเทศไทยมีกษัตริย์สองพระองค์
อา
วังหน้ากับวังหลังอะไรเงี้ยต่างชาติไม่เข้าใจ
อ๋อแสดงว่ารหกนี้คือไม่มีแล้ว
ก็สมัยรัชกาลที่ห้าท่านก็ก็แก้ไขกฎเพื่อที่จะเป็นอริยะ
ครับเฮีย
อืมก็เลยต้องอะไรนะก็เริ่มที่แก้ไขกฎมณเฑียรบาล
อืม
ก็หลังจากเอ่อวังหน้าสิ้น
ครับผม
ท่านก็เลยแก้ไขกฎมณเฑียรบาลแล้วก็สถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
ครับ
เป็นตำแหน่งมาแทนวังหน้ากรมพระราชวังบวร
อ๋อ
แค่นั้นเองเพื่อที่จะสืบทอดเป็นกษัตริย์ต่อไป
ครับเฮีย ครับ
เพราะงั้นวังหน้าก็จะสิ้นสุดที่รัชกาลที่ห้า
อ
เพราะท่านไม่ไม่แตกตั้งต่อเปลี่ยนตำแหน่งจากวังหน้ามาเป็นเอ่อเป็นพระบรมโอรสาธิราชแทน
ืม ครับเฮีย ครับ เฮียจะมานำเสนอยังไงให้เพื่อนๆได้ดูว่า อ่า กรรมวิธีการผลิตเป็นยังไง นวัตกรรมนั่นแหละเนาะ แล้วก็ เป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาเหรียญพระเครื่องปัจจุบันนี้ยังไงครับ
ก็ที่บอกว่าเหรียญเหรียญของในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมันเป็นยุคเริ่มแรกในการในการทำเหรียญรูปเหมือน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในยุคนั้นเหรียญพระยังไม่มี
ครับผม
เหรียญนี้สร้างในตอนสองสี่สองเก้า
ครับ
เอ่อมันก็จะเป็นวิธีการเอ่อเครื่องเครื่องจักรไอน้ำเครื่องจักรแรงดันไอน้ำ
ครับผม อะฮะ
ในการหลอมหล่อแล้วก็รีดแล้วก็ปั๊มมาเป็นเหรียญ
ครับ อะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าปั๊มเนี่ย ผมขอเรียกว่าปั๊มโบราณแล้วกัน
ปั๊มโบราณอา
เพราะว่าเอ่อเรียกว่าปั๊มแบบโบราณแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้า
ครับผม อา
เป็นเครื่องจักรไอน้ำยุคแรก
อะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เรียกแบบปั๊มโบราณดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาพูดยืดยาว
ครับเฮีย
ปั๊มแบบโบราณก่อนมียุคไฟฟ้า
ครับ
เอ่อความคมชัดมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งของเหรียญปั๊มยุคใหม่
ครับ
ปั๊มแบบโบราณนี่เขาก็จะเป็น มันจะแตกต่างกันที่ผิวเหรียญก่อน ผมก็อธิบายทางกายภาพก่อน
ผิวเหรียญ อา ครับผม
ผิวเหรียญของปั๊มโบราณยุคแรกเริ่มต้น มันจะไม่ มันจะไม่คมปิ๊บแบบกระแทกยุคใหม่
ครับ
มันจะเหมือนการเอ่ออะไรนะการ การปั๊มที่ผ่านผ่าน ผ่านความร้อนจากการรีดโลหะ
ครับ
แล้วมาตัดเป็นชิ้น
อะฮะ
แล้วลงบล็อก แล้วมาปั๊มด้วยเครื่องจักรแรงดัน
ครับ
ที่น่าจะใช้ทำเหรียญกษาปณ์ด้วยในยุคเริ่มต้นของรห้า
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเครื่องจักรยุคเดียวกันกับทำเหรียญกษาปณ์
อืม
เอ่อในการปั๊มของเครื่องจักรเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ปั๊มแบบปั้ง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 
ครับ
มันจะมีจุดดูอยู่ในหลายจุด เพราะฉะนั้นดูเริ่มจากที่ผิวก่อน
ครับเฮีย
ผิวมันจะไม่เรียบเหมือนกระจก
ครับ
แบบเหรียญยุคใหม่
ก็คือไม่ได้เนียนกริบว่างั้นเถอะ
ก็ไม่ได้เรียบแบบเหรียญยุคใหม่ที่ปั๊มกระแทกความแรง
อืม ครับ เป็นปั๊มแบบโบราณว่างั้นเถอะ
ปั๊มแบบโบราณ
อา
ผิวมันจะเหมือนกับ ถ้าอธิบายมันก็เหมือนกับเออมันจะมีรอยเหนอบนผิวเหรียญ
อา ผมเห็น
มันจะเหมือนกับผิวของขนมเปียกปูนหรือขนมชั้น
ๆ อะฮะ เหนอะ ๆ อารมณ์เหนอะ
มันจะมีรอยเหนอะที่ไม่เรียบเกรียบปิ๊บเหมือนกระจก
ๆอารมณ์ อารมณ์เหมือนเอาแป้งผสมกับน้ำ แล้วมาโป๊ะ ๆ ๆ ใส่หน้า อย่างเงี้ยเฮีย
ก็ไม่เชิงแต่ก็ประมาณนั้นเหมือนผิวขนมเปียกปูนกับขนมชั้นอะ
อา
ประมาณนั้นไม่มีส่วนเรียบแบบปิ๊บ
ๆ ๆ ครับ อืม
มันจะมันจะเรียบแบบเหนอะๆเหมือนผิวขนมเปียกปูน
อืม
นี่คือผิวของเหรียญปั๊มโบราณยุคแรก
ครับเฮีย
ถ้าเปรียบเหรียญปั๊มยุคใหม่มันจะผิวกระจกมันจะเรียบ
ทีนี้ทำไม พิมพ์เนี้ย โอ้โฮ นูนมากเลยเฮีย
ก็
ไม่ไม่ค่อยแบบแบนๆเท่าไหร่นะ
ก็ในการแกะบล็อก
ลึกอะเขาเรียกว่าปั๊มลึกใช่ไหมโอ้โห
ในการแกะบล็อกเนี่ย
ครับ
ในยุคนั้นเนี่ย ด้วยความที่อย่าลืมว่านี่เป็นเป็นงานของกองกษาปณ์กิจการยุคแรกช่างหลวง
ครับเฮีย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในคนทำบล็อกเนี่ยอ้อบล็อกเนี้ย ใช้ฝรั่งแกะ ประวัติมีบอก
ผมเห็นลายเซ็นอยู่ข้างล่างเฮีย
เออประวัติบอก
ลายเซ็น
เป็นเป็นช่างชาวเยอรมันมาจากกรุงเบอร์ลิน
มีตัว N นามสกุล N นะเนี่ย
ก็ถ้าชื่อชื่อเขาคือฟริตเอ่อฟริดลิสวิลแฮมคุลลิก
อืม อ
เอ่อเป็นืเป็นชาวเบอร์ลินเยอรมัน
ม ครับผม
โดยหน้าที่เขาเป็นช่างแกะสลักเหรียญระดับสูงสุดของโรงกษาปณ์แห่งเบอร์ลิน
ครับ
ที่มาแกะให้รัชกาลที่ห้าเนี่ย
อ่า
เอ่ อก็เลยเอาเหรียญนี้มาเพราะมันเป็นเหรียญ
อ๋อเขาสะกดเป็นเป็นเมืองเป็นประเทศเขานะถ้าผมดู
ไอ้นั่นเป็นตัวย่อตัวย่อชื่อเขาเออเป็นตัวย่อชื่อเขากับ
ใช่เป็นตัวย่อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
กับเอออะไรนะเป็นเป็นตัวย่อชื่อเขาแล้วกัน
อ่าครับ
เออตรงเนี้ยมีประวัติ <laughs> ไม่ใช่ไม่มี
ครับ
มีประวัติในการการศึกษาอยู่
มีลายเซ็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย
เออมีอยู่
โอ
เพราะฉะนั้นน่ะตั้วอักษรเนี่ยมันจะไม่คมแบบ แบบเหมือนเครื่องจักรกระแทกยุคใหม่
อ่าใช่ ใช่ใช่
เพราะเครื่องจักรกระแทกยุคใหม่เนี่ยทั้งหนักแรงและก็เร็วเพราะฉะนั้นตัวหนังสือมันจะคม คมแบบ คมเป็นสันเป็นเหลี่ยม
ครับผม
แต่ตัวหนังสือของเหรียญปั๊มยุคแรกเนี่ย มันจะไม่คมเป็นสันเป็นเหลี่ยมมันจะเหมือนเป็นแท่ง
ครับ
แท่งแท่งมนมน คุณส่องดูคุณจะเห็นความมน
อ่าฮะใช่
ไม่มีไม่มีความเป็นเหลี่ยมเลย
ครับ
เหลี่ยมสันไม่มีมีความเป็นมนทั้งหมด
ฟอนต์หรือตัวหนังสือก็พิเศษนะเออ
มันก็เป็นมนมนใช่ไหมอย่าลืมว่าเนี่ยชาวต่างชาติแกะเพราะฉะนั้นฝีมือเขาก็น่าจะ
ใช่ อ๋อ
น่าจะเป็นคนเอ่อน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ที่ไม่ใช่ช่างช่างชาวไทยแกะ
ครับแล้วไอ้ตัว อ่าการปั๊มนูนออกมาเนี่ยด้านข้างมันจะเห็นเป็นตุ่มๆๆคล้ายๆกับหนังปิงปอง ที่เป็นหนังแบบตุ่มๆนะฮะเฮีย
ก็
เป็นปุ่มๆแล้วกัน
มันจะมีจุดหนึ่งใช่ไหม จุดหนึ่งข้างเหรียญ
โอ้ด้านข้างทั้งแผงเลยครับไอ้ตัวรอยนูนทั้งหมดเลยครับ
เอ่อถ้าอธิบายอีกอย่างนึงคุณคุณดูในสันเหรียญด้านในนะเส้นรอบวงด้านในอ่ะ
อา อานั่นก็เป็นตุ่มๆเหมือนกันใช่
มันจะมี มันจะมีเส้นรอบวงอยู่ด้านในเห็นไหม
ถูกเห็นครับเป็นวงเดือน
เส้นรอบวงด้านในเป็นรอยวงเดือน
อา
อันเนี้ย เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่พิจารณาเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ห้า
โอ้โฮเหรียญนี้ผมดูง่ายและคมมาก
เพราะว่าไอ้จุดที่ผมให้ดูให้คุณดูเส้นวงเดือนในเส้นรอบวงด้านในเนี่ย
ครับเฮีย
มันเกิดจากการปั๊มแบบเครื่องจักรไอน้ำยุคแรก ซึ่งไม่ใช่เกิดจากการปั๊มกระแทกแบบเครื่องจักรยุคใหม่
เพราะอะไรเฮียถึงอธิบายว่า เป็นการปั๊มจากเครื่องจักรไอน้ำยุคแรก
เครื่องจักรไอน้ำยุคแรกมันมีฟันเฟือง
อือฮึ
มันเป็นฟันเฟืองในการหมุน
ครับ อะฮะ
ความอ่า ใช้ความร้อน
อ่าฮะ
ให้ให้อ่าอะไรนะเครื่องจักรไอน้ำอ่ะใช้แรงดันไอน้ำให้ความร้อนก็ตามผ่านตัวหมุนใช่ไหม
ครับอืม อ่า
ต่างตัวหมุนฟันเฟือง
ครับ
มันจะหมุนแนวตั้งและแนวนอน
ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวหมุนกดลงไปให้เหรียญมันคมชัดมันเหมือนคุณบิดฝาขวดน้ำอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อ มันจะเป็นเกลียว
นั่นแหละ
วนสามร้อยหกสิบ องศาแล้ว
นั่นแหละ
อารมณ์เกลียวเพื่อขยี้ให้ปั๊มมันชัดขึ้น
ใช่
แล้วทีเนี้ยเขา
จะเรียกว่าปั๊มช้าก็ได้
เขาเขาปั๊มสดไหม ก็คือแบบมีอุณหภูมิเรื่องความร้อนเข้ามามีผลไหม
ก็มีผลแต่ว่าด้วยความที่มันไม่มีใครบันทึกมากผมก็พูดแค่ในมุมเออเป็นการวิเคราะห์และสังเกต
อ่า ครับ
เป็นการเรียนรู้แบบโบราณคดีว่าเฮ้ยคุณเห็นอะไรในวัตถุชิ้นนี้
อ่าฮะ ครับ
มันมีร่องรอยอะไรให้สืบค้นว่าวัตถุชิ้นนี้มันมีร่องรอยอะไรให้เราพิจารณา
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ไล่ไปทีละจุด
ครับ แล้วทีนี้เฮียยังไม่ตอบผมเลยที่ อ่า ตัวนูน สมมติว่าตัว ตัวหนังสือเนี่ยด้านข้างหรือตัว อ่า ที่เป็นรูป อ่า พระราชวังเนาะ จะเป็นตุ่มด้านข้างแบบนูนๆปั๊มๆ
เออ ไอ้นั่นไม่ใช่พระวังไอ้นั่นเป็นแพ
อ๋อ เป็นแพ อ๋อเป็นเรือเหรออ๋อ
แพลงสวนสนามไงเป็นแพ
เป็นแพสนาม
เป็นแพลงสวนสนามไง
คือขอบด้านข้างที่มันลอยเด่นขึ้นมาเนี่ย จะเป็นนูนๆๆๆปุ่มๆๆๆๆๆขึ้นมาเนี่ย เพราะอะไรอะเฮีย แต่ว่าดูแน่ว่าเรียนแบบมัน มันไม่ติดแน่นอน อาจจะติดแบบลางๆ อารมณ์แบบเส้นผมอะ เส้นหัวเกศาเวลาถ่ายรูปพระภิกษุสงฆ์ขึ้นมาเนี่ยเฮีย
รอยนูน
อ่ะเฮียลองส่องดู
อ๋อมันเป็นผดใช่ไหมในในขอบ
ใช่เป็นผด อารมณ์เป็นผด อารมณ์เหมือนเป็นเส้นเกศา
ในขอบ
พระอาจารย์หลวงพ่ออะไรทั้งหลายเนี่ย
จุดนี้ก็พิจารณาได้ว่ามันเป็นเหรียญปั๊มที่ไม่ใช่ปั๊มกระแทกแบบแรงและเร็ว
เพราะ
เป็นเครื่องจักรไอ้น้ำยุคแรกคุณคิดว่าเครื่องจักรไอ้น้ำยุคแรกอ่ะมันมันมีความแรงในการปั๊มกระแทกไหม
ก็เหมือนที่เฮียอธิบายมันไม่ ก็มันก็มีแรง
ผมเรียกปั๊มช้าแล้วกัน
อ่า ปั๊มช้า โอเค
ผ่านความร้อนปั๊มช้า
อ่า ถ้ามันไม่มีแรงมันก็คงไม่กดมาเป็นแบบนี้แน่นอน <laughs> อ่าเฮีย
หมุนวนเป็นเกลียวไงคือปั๊มช้าแล้วกัน
ครับผม
เห็นหรือยังว่าเรามาไล่ไปทีละจุด
แล้วตัวฟอนต์หนังสือเนี่ย
ที่
เอ่อ ในตรงกลางเนี่ย มันจะ มันไม่สามารถแฟลตหรือเรียบไปกับเหมือนกับผิวเหรียญด้าน ด้านนอกเลยอ่ะ เพราะว่ามันมีพื้น มันมีเขาเรียกว่าความสามารถจำกัดของเครื่องใช่ไหมฮะ
ความสามารถจำกัดของเครื่องมันก็มีมีผลเหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าเครื่องจักรไอ้น้ำยุคแรกเนี่ยมันมีข้อจำกัดในการทำอยู่อย่าลืมว่าเครื่องจักรไอ้น้ำอย่างเงี้ยต่างชาติเขาก็ใช้เหมือนกันนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยล้าหลังนะ
ใช่ ฮะ อ่า ครับ
อังกฤษใช้เครื่องนี้เหมือนกันเพราะเครื่องเนี้ย
นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ลองดูนะครับเนี่ย อย่างตัวเขียนคำว่าเฉลิมพระปรมาภิไธยเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ อินเสิร์ต ภาพเข้าไปนะครับ ก็คือตัวฟอนต์ทุกตัวเนี่ย ก็คือผิวเหรียญเนี่ยก็คือจะเรียบ แต่ว่ามันก็จะมีเหนอะๆคล้ายรอยขนมเปียกปูนเนาะ แต่ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่ามันไม่เนียนนะครับ ก็คือยังเป็นก้อนๆอยู่ แสดงว่ามันเป็นนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีในสมัยนั้นที่ทำได้เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมเฮีย
ก็ถือว่าดีที่สุดในยุคนั้นแล้วเพราะอย่าลืมว่าต่างประเทศเขาก็ใช้วิทยาการอย่างนี้ในการทำเหมือนกัน
ครับ แล้วผมเชื่อว่าแบบนี้เนี่ย ผมเชื่อว่านวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ไม่สามารถทำให้เป็นลักษณะแบบนี้ได้ ต่อให้ทำก็ไม่เนียนกริบ
ก็ที่บอกว่าถ้าคุณรู้วิธีการในการทำนะ
ครับ
แล้วคุณจะรู้เลยว่าที่ผมบอกว่าต่อให้คุณเอาบล็อกเดิมมาทำถ้ามีนะ
อ่าฮะ
คุณก็ทำไม่ได้
แล้วผมเห็นรอยมีรอยตัด ตัดจากเครื่องจักรลงมา
เออจะบอกว่ารอยตัดจากเครื่องจักรก็ได้นะ
ใช่ไหม
จะบอกว่ารอยตัดจากเครื่องจักรก็ได้
ตรงขอบเหรียญนะเฮีย
อ่าถ้าดูด้านขอบอ่าดูด้านข้างดีกว่า
อืม
ขอบเหรียญเลย
อ่า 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 อ่าอ่า
สันเหรียญนะขอบเหรียญเลยด้านข้างเลย
อ่าสันเหรียญ โอเคโอเค ยังไงต่อเฮีย
คุณจะเห็นรอยเคลื่อนขึ้นทั้งแนวตรงและแนวขวาง
ถูก ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรอยตัดไหมเฮีย
จะว่ารอยตัดก็ได้
อ่า
จะว่ารอยตัดก็ได้ มันจะมีเส้นแนวขวางและแนวตั้ง
อ่า
แนวขวางคือแนวดิ่ง บนลงล่าง
อ่าใช่ เป็นเส้นๆ คล้ายๆเหรียญบาทนั่นแหละ
แนวบนลงล่างคือแนวดิ่ง
แต่มันไม่ได้แบบมีทุกเส้นทุกช่องตลอด
แต่มันจะมีเส้นแนวแต่มันจะมีเส้นแนวนอนเห็นไหม
อ่า เห็น
ถ้าปั๊มยุคใหม่มันมีแค่เส้นตัดแนวดิ่ง แนวนอนไม่มี เพราะทำไม่ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่คือจุดจุดหนึ่งที่สามารถที่จะได้ว่าเป็นจากปั๊มยุคโบราณ เครื่องจักรแรงดันไอน้ำ
แล้วเหรียญพระภิกษุสงฆ์ก่อนปี สองพันห้าร้อย มีลักษณะแบบนี้ไหม
เอาไว้พูดทีหลังได้ไหม
อ่ะ ได้ได้ได้อ่ะเดี๋ยวอันนี้อันนี้เก็บคำถามไว้ก่อนนะ
เอาเอาเหรียญที่ระลึกก่อน
เก็บคำถามไว้
เอาไว้ให้พ้นเหรียญที่ก่อน แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องเหรียญยุคต่อต่อไป
อ่า ได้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  โอเค แต่ผมดูแล้ว โอ้โห เป็น เป็นเนื้อโลหะอะไรครับเฮีย
ถ้าเป็นในสมัยรห้าเนี่ย
ครับ
มันจะมีทองแดงกับสำริด
ทองแดงกับสำริด
จะมีแค่สองอ่า จะมี มีทองคำมีเงิน
อ่าฮะ
เงินกระไหลทองทองแดงและสำริด
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอาแค่เนื้อนี้ก่อนเอาอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะ
ครับ อ่า อันไหนแพงกว่ากันในยุคนั้นนะ ไม่ใช่ยุคปัจจุบัน
ยุคนั้นท่านพระราชทาน ในพิธีลงสวนสนามมีประวัติว่าท่านประทานพระราชทานไปพันร้อยกว่าเหรียญน่ะ
เออ พันร้อยกว่าเหรียญเอง
แต่ไม่รู้ว่าใครได้ไปบ้าง อันนี้ไม่รู้
ก็คือเป็นเหรียญที่ระลึกเนาะ ไม่ใช่เหรียญสำหรับในการแลกเปลี่ยนเออในยุคนั้น
เหรียญที่ระลึกเหรียญที่ระลึกอ่า เป็นเหรียญที่ระลึก
แต่ทุกวันนี้ก็คือเป็น rare item อีกหนึ่งอย่างในประเทศไทยนะฮะ
ก็อย่าบอก rare item เลย เป็นเหรียญที่ระลึกกันเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ที่
ครับผม ขออนุญาตเปิดนะครับ
ควรค่าแก่การศึกษา
ครับเฮีย โอ้ สภาพยัง ยังดูดีนะเฮียนะ
ไม่ได้ใช้ ใครจะมาใช้ล่ะ เหรียญพวกนี้เก็บกันทั้งนั้นแหละ
ผมไม่ค่อยกล้าจับเลยนะเฮียไม่อนุญาตนี่ผมไม่กล้าจับเลย
ก็จับขอบที่บอกอะไม่ว่าจะเหรียญอะไรก็จับขอบ
อ๋อทีนี้ไอเหรียญกระไหลทองเนี่ยเฮีย
ถ้าพูดถึงเรื่องการกระไหล
ไอในตัวฟอนต์หรือตัวหนังสือเนี่ย เขา เขา เขารู้สึกว่าเขา เขาปั๊มลงไปแล้วมัน มันดูดีกว่านะ ก็คือ
อย่าลืมว่าปั๊มแบบเครื่องจักรแรงดันไอน้ำเนี่ยมันเป็นการปั๊มช้า มันหมุน
อ่าฮะ
มันเป็นแนวหมุนแนวดิ่งกับแนวขวาง
ครับเฮีย
เหมือนกับบิดฝาน้ำอ่ะ
อ่า
หมุนลงไป เพราะฉะนั้นคุณดูว่า ที่ผมให้ดูเส้นวงเดือนขอบเหรียญด้านใน
อ่า
แล้วก็เส้นขอบเหรียญแนวขวางและแนวตรงของขอบเหรียญ
ใช่
นี่คือจุดพิจารณาว่าเหรียญอย่างเงี้ยทำจากเครื่องจักรแรงดันไอน้ำในยุคนั้น
I see
ซึ่งวิทยาการอ่ะมันคือเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเหรียญยุคใหม่นะ มันจะเป็นรอยตัดปัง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 แนวบนลงล่างอย่างเดียวไม่มีแนวขวาง
อ่าฮะ อ่า
ถ้ายุคนี้จะทำคุณต้องมาทำแนวขวางเก็บงานอีกชิ้นหนึ่ง
ครับผม
เข้าใจแนวคำแนวขวางอีกชิ้นหนึ่งในการทำทำเทียมใช่ไหม
อ่าเข้าใจครับ อ่า
รอยวงเดือนด้านในคุณก็ต้องมาทำเกลียวเพิ่ม
มีทั้งแนวนอนและแนวตั้ง
ใช่
ว้าว คลาสสิกมาก ถ้าเฮียไม่บอกนี่ผมคงไม่ได้สังเกตแบบนี้เลยนะเนี่ย
ก็คุณมีของจริงดูไหมล่ะ
ครับ
คนมีคนที่เขาศึกษาพระเครื่องหรือเหรียญที่ระลึก อะไรพวกเนี้ย ถ้าเขามีของจริงดู เขาจะพิจารณาไล่ไปทีละจุด
ครับ
ว่ารอยแบบนี้เกิดจากอะไร
อ่าฮะ
รอยแบบนี้เกิดจากอะไร แล้วพิจารณาไปเรื่อยๆว่า
ครับ
เฮ้ย รอยแบบนี้มันเกิดจากอะไร
ครับ
เรามากำหนดไปว่า เฮ้ย ต้องมีตำหนิตรงนี้นะ ต้องมีจุดตรงนี้นะ ต้องมีรอยตัดอย่างนี้นะ แล้วแท้เลย มันไม่ใช่
ครับ
คุณต้องเอามันเหรียญพระหนึ่งเหรียญเหมือนหนังสือหนึ่งเล่ม
อืม อ๋อที่เฮียอธิบายเนี่ย ที่มันคล้ายๆกับการหมุนคล้ายๆวงเวียนไปเนี่ย มันจะมีโอกาสที่เป็นรอยเขยื้อนไหมเพราะผมเห็นเหรียญกระไหล่ทองเนี่ยมันมีรอยเขยื้อนตัวฟรอนต์
รอยขยื่น รอยขยื่นยาก เพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีโอกาสขยื่นเหมือนกัน เพราะว่าในตัวล็อกมันหมุนลงกลมหมุนลงมาเนี่ย มันต้องมีตัวล็อกหนึ่งจุด คุณจะเห็นขอบเหรียญจะมีอยู่จุดหนึ่ง คุณคุณลองส่องดูดี มันจะมีจุดหนึ่ง
มันไม่เชิงเขยื้อนนะแต่ผมเห็นฟอนต์มันคล้ายๆเป็นเส้นซ้อนบางๆเล็กๆอ๋อ
รอยล็อก มันจะมีรอยล็อกอยู่ อยู่ขอบเหรียญข้างเหรียญอยู่จุดหนึ่ง
อืมอืมอืม
ส่องดูมันจะเห็นอยู่จุดหนึ่ง
ไม่ไอตัวตัวหนังสือเฮียตัวหนังสือที่ผม
ผมให้ดูรอยล็อกที่ขอบข้างเหรียญ
อ๋อรอยล็อกขอบข้างเหรียญอ่าเห็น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 
ขอบด้านในอ่ะมันจะมีรอยอยู่จุดหนึ่ง แล้วคุณก็ดูเหรียญทองแดงจะเห็นมันจะเห็นมันจะมีรอยล็อกอยู่จุดหนึ่งเหมือนกัน
อ่าฮะ
นี่คือรอยล็อกไม่ให้เหรียญมันเขยื้อน
อ๋อเป็นตัวจุดล็อกไม่ให้ขยับ
ประมาณนั้น นี่นี่คือวิเคราะห์จากเหรียญที่เรามี แล้วไล่ไปทีละจุดที่บอกอ่ะ
ครับเฮีย อ่า
เราไม่ได้ดูโอ้ยต้องมีรอยตัดแบบนี้นะแล้วแท้เลย มันไม่ใช่ เพราะนี่มันเป็นวิธีการปั๊มโบราณยุคแรก
ในในในมุมของผมเนี่ยผมเห็นความคมชัดที่มันกริบแล้วก็สภาพแบบเก็บแบบเนี้ยผมผม
เห็นว่าผิวเหรียญ
ผมมีความเชื่อว่าเหรียญนี้สองเหรียญเนี้ยเอ้ยหรือสี่เหรียญเนี้ยแท้แน่นอนแต่เฮียจะมั่นใจได้ไงว่าเหรียญนี้แท้ขอสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งเฮีย
ก็บอกแล้วว่า
ก่อนจบรายการวันนี้
คุณคุณก็ต้องดูว่าข้อแรกวิทยาการอ่ะ ในวิทยาการเนี้ยมันมีอะไรบ้างในคำว่าวิทยาการ
ครับ อ่า
วัสดุที่ใช้ทำ
ครับ
ว่ามันคือเนื้ออะไร
อ่าฮะ
ทองแดงเงินทองคำนวะ แล้วคุณมาบอกว่าว่าไอเนื้อวัตถุอย่างไอเนื้อโลหะอย่างเงี้ยในยุคนั้นเขาผลิตกันยังไง
ครับ
หลอมรีดกันยังไง
อือฮึ
ดูเนื้อ
ครับ
สองก็คือถ้าเป็นเซียนก็บอกตำหนิใช่ไหมแต่ผมจะใช้คำว่าดูพิมพ์
ครับ อา
คำว่าตำหนิเนี่ยมันอยู่ในพิมพ์
ครับเฮีย
และในพิมพ์เนี่ยมันมีร่องรอยตรงไหนบ้างผมไม่เรียกตำหนิแล้วกันผมจะเรียกร่องรอยในพิมพ์เนี่ยมันมีตำหนิตรงไหนบ้าง
ครับ อื ม ครับเฮีย
ชัดเจนไหม
อะฮะ
พิมพ์เนี่ยมันมีร่องรอยหรือตำหนิตรงไหนบ้าง
ครับ
ไม่ใช่ตำหนิผมใช้ว่าพิมพ์
อืม
และดูร่องรอย
ครับ
ว่ารอยแบบนี้ตำหนิแบบนี้มันเป็นเหรียญในยุคนั้น
ครับ
ๆวิธีการแบบนี้ยุคนั้นทำได้ไหม
ครับ
ทำแบบไหน
ครับ
ยุคนี้ทำแบบไหน
อะฮะ
คอมพิวเตอร์ในยุคนั้นยังไม่มี
ครับ
คอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม เครื่องแรกขายก็ตอนสองห้าสองสี่
อะฮะ
เป็นแค่ พี ซี จอโมโนขาวดำธรรมดาจอเขียว
อื ม ครับ
ปีสองห้าสองสี่
อะฮะ
เพราะฉะนั้นน่ะยุคนั้นน่ะมันไฟฟ้าก็มีแค่หลอดไฟ
ครับ
ใช้แค่ส่องสว่างหลอดไฟเต็มที่ก็หลอดไฟกับพัดลมอ่ะเพราะแรงดันมันยังต่ำแต่แต่ยุคที่ปั๊มเหรียญน่ะยังไม่มีไฟฟ้าปั๊มมันมีเครื่องจักรแรงดันไอน้ำในการหลอมและรีดแล้วก็ปั๊ม
ครับ ครับ อะฮะ ครับ
คุณต้องมาสโคปวิธีการว่ายุคนั้นทำแบบไหน
ครับ
ผลิตแบบไหน
อือฮึ
ถึงบอกว่าคุณมาดูเหรียญที่ระลึกผมไม่อธิบายเหรียญกษาปณ์เพราะคุณไปดูโลงกษาปณ์เอา
ครับ
แต่ให้ดูเบื้องต้นว่าก่อนมาเป็นเหรียญที่ระลึกอะโลงกษาปณ์มันเป็นจุดเริ่มต้นของเหรียญกลมๆแบนๆใช่ไหม
อ
เพราะฉะนั้นืน่ะให้เริ่มต้นจากเหรียญกษาปณ์ว่า
ม ครับ
มันเป็นมายังไงในการหลอมและรีดเป็นแผ่นแล้วมากดมาปั๊มอะไรเงี้ยคือเบื้องต้น
อะฮะ ครับ
แล้วค่อยมาดูเหรียญที่ระลึกเป็นยุคต่อมาจากเหรียญกษาปณ์แต่เหรียญกษาปณ์ก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่เลิกเพราะมันเป็นเงินน่ะ
ครับ อะฮะ
เราก็ผ่านจากเหรียญกษาปณ์มาแล้วมาเป็นเหรียญที่ระลึก
ครับ
เพราะเหรียญก็ได้เรียกว่าเป็นเป็นเป็นรูปแล้ว
ครับ
เป็นรูปบางแล้ว
อะฮะ
แล้วก็ผ่านเหรียญกษาปณ์มาแล้วมาเป็นเหรียญที่ระลึก
ครับ อืม
ยุคต่อไปถึงจะเป็นเหรียญพระเครื่อง
อ๋อ
ผมถึงอธิบายเหรียญที่ระลึกให้เข้าใจก่อน
ครับ
คุณต้องเรียนไปทีละนิดทีละนิดวิธีการมันมาอย่างนี้นะ
อื ม ครับ
มันมาอย่างนี้นะ
ครับ
ยุคนั้นน่ะยังมีการหล่อเป็นปกติ
อื
อย่าลืมว่าเครื่องจักรแรงดันไอน้ำเนี่ยรอห้าท่านสั่งมาอยู่ในวังแค่เครื่องเดียวชาวบ้านมีไหมไม่มี
ม ครับผม
เพราะฉะนั้นน่ะชาวบ้านทั่วไปหล่อหล่ออย่างเดียวเลยไม่มีปั๊ม
ครับ อื
อย่าลืมว่านั่นสองสี่สองเก้านี่ผมพูดแค่ตอนสองสี่สองห้าสองเก้านะ
ม ครับ
ในยุคของเหรียญนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเครื่องปั๊มกระแทกไม่มี
อื
ข้อวงข้อเหวี่ยงอะไรไม่มี
ม ครับ
มันจะมีแต่ฟันเฟืองอย่างเดียว
อา
ซึ่งฟันเฟืองเนี่ย ชาวบ้านยังรีดโลหะกันยังไม่ได้เลย
ครับ
โรงงานยังไม่มีในวังก็โอ้โหเพิ่งมีเหรียญ
ครับ ก็เป็นเทคโนโลยีจากฝรั่งหรือต่างชาติแล้วกันนะครับ ที่มาเผยแผ่แล้วกันเนาะ
ก็มาจากที่ผมบอกอธิบายตอนแรกว่าเครื่องจักรแรงดันน้ำยุคแรกมาตอนรสี่
ครับ
พระนางเจ้าวิกตอเรีย
ครับ
เอ่อส่งมาเป็นเครื่องราชบรรณาการ
ครับ
แล้วรสี่ก็สั่งซื้อไปเครื่องนึงอะไรเงี้ย
ครับ อะฮะ
แล้วพอท่านสิ้นตอนปีหนึ่งหนึ่งรัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ต่อแล้วท่านมาสั่งอีกเครื่องนึงเพราะเครื่องเก่า
ครับ อือฮึ
มันโบราณแล้วก็
อื ม
อย่าลืมว่าเครื่องจักรแรงน้ำเครื่องจักรยุคแรกๆอ่ะยังไงมันก็ปั๊มได้ไม่เร็ว
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน
ครับ
คือมันช้าไม่ทันใจอ่ะ
อา
ใช้แบบเดิมง่ายกว่าคือหล่อ
ครับ
หล่อมันได้เยอะกว่า
ครับ
แล้วก็มาอัดแรงยังไงให้มันชัด
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องจักรแรงดันไอน้ำยุคแรกอ่ะมันไม่ตอบโจทย์ในการผลิตเหรียญกระสาบให้ใช้งานกัน
ครับ ครับ
มันก็ผ่านจุดนั้นไป เรามาอธิบายเรื่องเหรียญที่ระลึกมันคือเอ่อเครื่องจักรแรงดันไอน้ำเครื่องอีกยุคหนึ่งแรงดันไอน้ำสูงรอห้าท่านสั่งมาจากอังกฤษเหมือนกัน
ครับ
เอ่อจะน่าจะประมาณพศสองสี่หนึ่งหนึ่งแปดมั้ง
ครับ
เออท่านสั่งตอนหนึ่งแปดนะ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นแรงดันไอน้ำสูงซึ่งดีกว่าเครื่องเก่ายุคแรก
อื
อย่าลืมว่ายุคแรกมันก็ยังไงก็ไม่ดีกว่าเครื่องใหม่อะเครื่องใหม่ก็ทันสมัยมากขึ้น
ม ครับ ครับ
เร็วขึ้นดีขึ้นชัดขึ้น
ครับ
คือมันดีขึ้นหมดในยุคนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะอธิบายได้ในระดับหนึ่งว่าเหรียญที่ระลึกที่เรากระดูกันอยู่เนี่ยมัน
ครับ
มันเป็นการปั๊มโบราณจากเครื่องจักรแรงดันไอน้ำ
อือฮึ
ในยุคนั้น
ครับ
ที่ไม่ใช่ปั๊มกระแทกด้วยไฟฟ้า
อืม
นี่คือเรามาเรียนรู้กันแบบนี้
ครับ ทีนี้เฮีย เอ่อ สมมุติว่าเนี่ย นี่คือเป็นเหรียญที่เป็นสภาพเก็บไม่ได้ใช้ แล้วบังเอิญเนี่ยบางคนอาจจะไปพบหรือมีโอกาสไปเจอเหรียญที่สภาพใช้ สมมุตินะเฮีย เพราะว่าเนี่ยอย่างสมมุติเนี่ยอย่างเหรียญ เหรียญทองแดงเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆอารมณ์เคลือบ เฮียลองอธิบายให้ฟังก็คือข้างในจะเป็นเนื้อทองแดงแต่นี่มันมีเคลือบออกมาข้างนอกเขาเรียกว่าอะไรครับอันนี้
มันไม่ได้เคลือบ เอ่อโลหะนะไม่ว่าจะยุคเก่ายุคใหม่เนี่ยตอนปั๊มแรกๆเนี่ยผิวมันจะมันจะไม่ผ่านอะไรนะ
อ่า อ่า อันนี้ไม่ได้เคลือบใช่ไหมเฮีย
ไม่เคลือบ
อืม ขอส่องอีกครั้งหนึ่ง
เคลือบไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เคลือบในการปั๊มยุคแรกอ่ะ
อ๋อ ปั๊มสด <laughs> เออ
อย่าบอกปั๊มสดเลยก็ปั๊มสดกันทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าใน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 คุณสมบัติของโลหะทองแดงหรือสำริดยุคแรก
อ๋อ พอจะเริ่มเข้าใจ อ่ะเฮียลอง detail ให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้กระจ่างหน่อยครับ
ก็ถ้าอะโลหะทองแดงไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน
ครับ
ถ้ามันเป็นโลหะใหม่ๆมันก็แข็งใช่ไหม
อ่า
มันก็เป็นประกายแข็งๆ
อันนี้ก็ร้อยกว่าปีละ
แต่พอผ่านกาลเวลามาเนี่ยมันทำปฏิกิริยา
อ่า
กับ ความชื้นอากาศความร้อนที่เขาเรียกออกซิเดชันอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงสภาพ
อ๋อเปลี่ยนผิว
ผิวกลับอะถ้าภาษาเซียนเรียกผิวกลับใช่ไหม
โอเค
ผิวกลับและกลับแบบไหนที่เป็นธรรมชาติ
อ่า
กลับแบบไหนที่เป็น pure ทรายกลับแบบไหนเป็น
ครับ
applied
อ่า
ที่ให้ดูอะถ้าเป็น pure ทรายแบบนี้
ครับ
กลับโดยธรรมชาติ
แล้วทีนี้ถ้าไปเจอสภาพที่แบบสึกหรือคนเขาไม่ได้เก็บดูแลรักษาดีอะ
ก็มีก็เป็นไปได้
เราจะดูยังไงให้พอให้พอเป็นวิทยาการหรือเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆนะครับ
อ่ะ ก็ถ้าจะเหมือนเดิมอะดูเนื้อดูเนื้อก่อนว่าเนื้อมันได้ไหม
หลักๆเลย
คุณต้องที่บอกคุณต้องหาเหรียญแท้ๆจริงๆมาดู
อ่า
แล้วคุณจะเข้าใจว่าเนื้อแบบเนี้ยมันเป็นยังไง
อ่ โอ้ผมโชคดีนะครับเนี่ยที่ได้มีโอกาสได้ดูเหรียญ
เนื้อยุคแรกเป็นยังไง
ผมว่าแท้แน่นอน เพราะว่าความคมชัดเดี๋ยวผม อินเสิร์ต ภาพให้เพื่อนๆดูนะครับผม ครับ
คุณต้องเรียนรู้วิธีการที่บอกอะวิธีการเป็นตัวบอกว่าเนื้อแบบนี้เป็นแบบยุคนั้น
ครับ อะฮะ
วิธีการขึ้นรูปหรือปั๊มกระแทกเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
มันจะง่ายในการเข้าใจให้ตรงกัน
ครับ
จะมาดูจุดใดจุดหนึ่งมันไม่ได้
อืม ก็คือผมพยายามพูดตั้งคำถามให้เฮียเนี่ย ย้ำๆเพื่อให้เพื่อนเนี่ยค่อยๆซึมซับเข้าไปนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม นามัสเตครับ
จบแล้วเหรอ
อืม
บอกแค่เหรียญเดียวเองนะอีกสองเหรียญไม่พูดเลยนะ
คลิปต่อไปไง